สุขภัณฑ์มีปัญหาตะกัน ท่อน้ำมีปัญหาตะกัน แผงระบายความร้อนมีปัญหาตะกัน บอยเลอร์มีปัญหาตะกัน หากใช้ ไอ พี เอส ก่อน ไอ พี เอส มีปัญหาตะกัน หลังใช้ ไอ พี เอส ตะกันหาย ระบบ cooling pad ของฟาร์มไก่ ก่อนใช้ ไอ พี เอส มีปัญหาตะกัน หลังติดตั้ง ไอ พี เอส ตะกันหาย ระบบบอยเลอร์ ก่อนใช้ ไอ พี เอส มีปัญหาตะกัน หลังติดตั้ง ไอ พี เอส ปัญหาตะกันหาย ไอ พี เอส เป็นเทคโนโลยีจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สามารถเปลี่ยนโครงสร้างของตะกันให้บกพร่องต่อการเกาะ โดยมีมาตรฐานจากแลบอิสระสหรัฐอเมริกาสามารถป้องกันการเกิดตะกันในระบบ Heating Element ได้ถึง เจ็ดสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ Qualitech Equipment ตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอ และศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมทั้งทางด้านเทคนิคและสอบถามด้านราคากับทางทีมงานฝ่ายเทคนิคและฝ่ายขาย ตามที่อยู่เบอร์โทรและ ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าเว็บไซต์ได้เลยครับ